ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนคะเราจะต้องมาปรับพื้นฐานไวยากรณ์กันก่อนสักนิดหนึ่งนั่นก็คือ ห้า หน้าแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะเตรียมเอกสารชุดนี้แล้วก็ใบ summary เอามาไว้แนบข้างๆเลยเนาะอ่าไม่รอช้านะคะ เราก็ไปกันเลยเนาะที่คำนามนะคะ ทุกคนคะบอกเลยว่าสรุปพื้นฐานไวยากรณ์เนี่ยเราจะเรียนเหมือนภาษาไทยคำนามคืออะไรสรรพนามคืออะไร adjective คืออะไร อะไรแบบนี้ ดังนั้นบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าใครที่เก่งภาษาไทยจะเข้าใจตรงนี้ง่ายกว่านิดนึง แต่ถามว่า teacher ภาษาไทยไม่ค่อยไหวเท่าไหร่อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ภาษาอังกฤษก็เข้าใจง่ายเหมือนกันถ้าเรียนกับ teacher พิมพ์โอเคไหมอ่ะมาค่ะ เรามาเริ่มที่คำนาม ทุกคนคะคำนามคืออะไร หลายคนก็เริ่มละ เฮ้ยคำนามเรียนภาษาไทยมาใช่ไหมคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคนอ่าใช่แล้วโผล่มาก็ต้องคนก่อนเลยค่ะคุณพี่ใช่ไหมอ่ะคนแล้วมีอะไรอีก เออ มีสัตว์ใช่ไหม แล้วก็อะไรต่อเออสิ่งของนะคะ อีกอันนึงอย่าลืมนะคะ มีคนมีสัตว์มีสิ่งของแล้วก็ต้องมีสถานที่และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ครูพิมพ์ MakeUp English นะคะ พี่แดงพี่ดำอะไรอย่างเงี้ยน้องขาวเป็นอะไรเอ่ยเออเป็นชื่อนะคะ ชื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อหมาชื่อแมวนะคะ ทุกอย่างที่เป็นชื่อบนโลกใบนี้ถือเป็นคำนามหมดเลยโอเคไหมดังนั้นนะคะ หลักๆเลยคำนามจำไว้มี ห้า อย่างนะคะ เอาง่ายๆก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองโต๊ะเก้าอี้อะไรก็ว่าไป เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง suffix prefix กันก่อน ซึ่ง suffix คืออะไร ทุกคนหาเขียนไว้ให้แล้ว suffix คือคำที่เอาไว้ใส่ท้ายคำเพื่อให้คำคำนั้นมีความหมายแบบไหน หรือว่ามีหน้าที่เป็นคำอะไรในภาษาอังกฤษ โอเคนะ เรามาเรียนกันก่อนประเภทแรกเป็น suffix ที่เอาไว้ใส่ข้างท้ายแล้วเปลี่ยนคำภาษาอังกฤษคำนั้นเนี่ยให้กลายเป็นคำนาม โอเคไหมคำนามคืออะไรเรียนหมดแล้วคนสัตว์สิ่งของสถานที่ชื่อเฉพาะ ถูกไหมคะอ่ะทีนี้เนี่ยหน้าที่ของคำนามเป็นอะไรได้บ้างอะหลักๆเลยทุกคนจำง่ายๆคำนามเป็น subject หรือประธานของประโยคนะคะ ก็คืออยู่หน้าสุดของประโยคนั่นเอง ถูกไหมแล้วก็คำนามเนี่ยก็ยังเป็น object ของประโยคได้หรือว่ากรรมนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ข้างหลัง เอาง่ายๆก็คือ subject อยู่หน้า verb กรรมอยู่หลัง verb โอเคนะ ทีนี้นะคะ เวลาแปลสอนแปลด้วย สมมุติว่าเป็นคำอะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นมาเลยในชีวิตนี้นะคะ แต่ลงท้ายด้วย suffix ที่กำลังบอกเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่า suffix ที่อยู่ในตารางหน้า เจ็ด เนี้ยโผล่มาเมื่อไหร่นะคะ ทุกคนคะให้เป็นคำนาม แล้วเราแปลว่าการก็ได้ หรือความก็ได้ เอาที่มันเข้ากับประโยค โอเคไหม
ข้อที่
สองนะคะ เราแปลอะไรเสร็จสรรพละดูซิ มีคำที่แปลเหมือนกันไหมโอโอไม่มีคำที่แปลเหมือนกันเลยเนาะทีนี้นะคะ มาดูเครื่องหมายคอมมาหลังช่องว่างซิมีไหม ไม่มีอ่ะเชอใช่ไหม เราก็มาดูหลังช่องว่างเลยค่ะว่าเป็นนามหรือ subject บวก verb เจอคำว่า o o I had missed นะคะ ข้อนี้ I เป็น subject had missed ตัวนี้เป็น verb นี่ไง หลังช่องว่างเป็น subject บวก verb ดังนั้นตัดข้อ D dog เห็นไหม เพราะว่า D dog ตามด้วยคำนามนะคะ ใครที่จำได้ก็จะตัดได้ใช่ไหม ถ้าใครจำไม่ได้ดูจอไปกับ teacher ก่อนนะคะ เราก็ต้องเอาไปแทนถูกไหม I got to class on time อ่ะทุกคนหาจุดแปลสิ on time ตรงเวลาใช่ไหม อันนี้ก็เป็นบวก ฉันมาห้องตรงเวลานะ ถูกไหม แล้วก็ I has missed my bus miss ตัวนี้นะคะ แปลได้หลายอย่างมากเลย ถ้า miss ใช้กับคน แปลว่าคิดถึง โอเคไหม ถ้า miss ใช้กับสิ่งที่ไม่ใช่คน ให้แปลว่าพลาดนะคะ แต่ถ้า miss ใช้กับพวกยานพาหนะ แปลว่าขึ้นไม่ทัน ไปไม่ทัน ตกรถ อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ อ่ะ ดังนั้นข้อนี้เป็นคำว่า bus เป็นยานพาหนะ แสดงว่าต้องแปลว่าไม่ทัน ไปไม่ทัน ขึ้นไม่ทัน ถูกไหม ดังนั้นฉันขึ้นรถบัสไม่ทัน ถูกไหมคะ เป็นบวกหรือเป็นลบ ความหมายเป็นลบ ถูกไหม บวกกับลบ ถ้าเกิดว่าใครเก่งภาษาไทยหน่อย จะตอบได้เลยว่าเอาอะไรไปแทน แต่ตอนนี้teacher ขอเอาวิธีแบบว่า choice ไปแทนในช่องว่างเลยสำหรับคนที่ทำคอยตามขัดแย้งไม่ได้นะคะ โอเคไหมอ่าช่วยกันเนาะ